ปัญหาความกลัวความมืด ความกลัวผี
นั่นคือไม่สามารถจะดับตัวตน ซึ่งเป็นรกรากของความกลัวได้ก็ยังต้องกลัว ที่นี่มันก็ เป็นทุกข์ความกลัวนี่ก็เป็นทุกข์ นี่ก็ไปหาต้นเหตุ ของความกลัวเป็นชนิดชนิด เป็นเรื่องเป็นรายรายเป็นชนิดไปเลย เอาวิธีธรรมดาธรรมดาเนี่ยเช่นกลัวความมืด ก็ไปนั่ง ท่ามกลางความมืดสัก สิบชั่วโมงเลย พระพุทธเจ้าเคยใช้วิธีนี้ ความกลัวเกิดขึ้นมา ในที่ใดลักษณะใดอย่างไรก็อยู่ในลักษณะนั้นอย่างนั้น จนความกลัวนั้นหายไป เมื่อมันทำได้อย่างนั้นก็ทำอย่างนั้น ในกรณีที่ทำไม่ได้อย่างนั้นก็หาทางอื่นอีก จนกระทั่งพบว่าความกลัวนี่เป็นเรื่อง โง่ เป็นเรื่องของอวิชชาความโง่ เราไม่ต้องกลัว ถือคาถาตัดบท ตายก็ตายไม่กลัว ตายก็ตายก็ไม่กลัวนี่ ไม่กลัวมันเสียเวลา มีใจคอปกติทำอะไรไป แต่ก็ระมัดระวังอย่างดีอย่างดียิ่ง ที่จะป้องกันรักษาชีวิต หรืออะไรที่ควรจะป้องกันรักษาไม่ใช่ประมาท แต่ที่จะให้กลัวนั้นไม่กลัว แม้ตายก็ไม่กลัว ไม่ลำบากเพราะความกลัว นี่ก็ยังไม่ตายก็ทำประโยชน์ ไอ้ที่มันกลัว ที่มันควรกลัว เพราะมันแสดงชัดอยู่ว่าเป็นอันตรายน่ารังเกียจน่ากลัวก็ไม่เข้าไป ก็มีอะไร ถึงพระพุทธเจ้าท่านก็สอนอย่างนี้เนี่ย ที่มันเป็นอันตรายเข้าไปเป็นอันตรายอยู่ในที่นั่นเป็นอันตรายเราก็ไม่เข้าไปและเราก็ไม่อยู่ที่นั่น ไม่เข้าไปหาอันตรายนี่ว่าง่ายๆไม่อยู่กับอันตราย ไม่จะแก้ไขได้อย่างไร ก็แก้ไขไป ใช้ความรู้อย่าง ธรรมดาสามัญกันบ้าง แก้ปัญหาธรรมดาสามัญ อย่างที่ว่ากลัวกันมาเด็กๆเด็กๆกลัวความมืด ทำอย่างพระเจ้าท่านว่าก็ไปนั่งในความมืด จนไม่รู้จักกลัวอีกต่อไป ที่มันกลัวด้วย การสะสมของอวิชชานี่ มันถอนยากก็ต้องใช้ ความเพียรมากลำบากหน่อยจึงจะถอนได้ มันกลัวด้วยความโง่ ทับถมกันลงไป จึงถอนไอ้ความโง่เหล่านั้นได้มันจึงจะหายกลัว เช่นถูกสอนให้กลัวของที่ไม่ต้องกลัว สอนให้กลัวกิ้งกือกลัวตุ๊กแกกลัว ลูกหนู มันถูกทำให้กลัวด้วยอวิชชาทับถมมานาน นี่มันก็ถอนยากนะเพราะว่ามันทับถมมานาน ต้องทำความแจ่มแจ้งให้มาก หรือว่าใช้วิธีเดียวกันอีก คือไปสัมผัสมันเสียจนไม่หายจนไม่กลัว จนหายกลัว ไอ้เรื่องกลัวผีนี่ก็ มีปัญหามาก เพราะว่าเรามีอวิชชา มากจนไม่รู้จักผี แล้วถูกสอนให้สร้างผีขึ้นมาด้วยอวิชชา โดยเราเป็นเด็กๆผู้ใหญ่พี่เลี้ยงคนที่เขาเลี้ยงเรามา สอนให้เรามีอวิชชาสำหรับจะกลัวผี เขากลัวให้ดูบ้างอะไรบ้างจนเราก็มี ความกลัวผีอย่างแน่นแฟ้น ก็ต้องทำอย่างถอยหลัง คือถอยหลังกลับ ไปหาก่อนแต่ที่ยังไม่กลัวผี กลัวผีตรงไหนไปนั่งตรงนั้นแหละ ไม่เท่าไรเราก็หาย จะเล่าให้ฟังก็ได้เรื่องกลัวผี เมื่อเขาเอาโครงกระดูกเมื่อใหม่ๆจากโรงพยาบาลมาที่นี่มาแขวนไว้ที่โรงธรรม มันก็มีเด็กนักเรียนโรงเรียนเนี่ยมาดูทั้งโรงเรียน หลายสิบคน ไอ้เด็กนักเรียน 4-5 คนเท่านั้นนะ ที่กล้าเข้าไปจับต้อง เอาหัวดุนเข้าไปในโครงกระดูกพวงของโครงกระดูก มีเด็ก 4-5 คน มันจะบ้าบินหรือมันจะอะไรก็มันก็ไม่ทราบ มันมี 4-5 คน ที่หลายสิบคน ยืนดูอยู่ห่างๆ ใกล้หน่อยก็ที่กล้าหาญหน่อยก็เข้ามาใกล้หน่อยแต่ไม่กล้าจับ ไม่เหมือนกับ 4-5 คน ที่ขี้ขลาดหน่อยก็อยู่ข้างหลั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 งไว้ จนถึง ที่ขี้ขลาดมากนั่นน่ะชะเง้ออยู่ที่บันไดไม่กล้าขึ้นมา นั่น 4-5 คนอีกเหมือนกัน ทีนี้ผลของมันน่ะคือว่า รุ่งเช้าได้รับรายงานว่า ไอ้ที่ชะเง้ออยู่ที่บันไดที่ไม่กล้าขึ้นมานั่นน่ะเป็นไข้ตัวร้อน หมด ไอ้ที่มันเอาหัวของมันดุนเข้าไปในพวงโครงกระดูกไม่เป็นไรเลย ไอ้นอกนั้นก็มีปัญหาบ้างที่มันยืนดูอยู่ห่างๆนี่คือ ความโง่ของคนสร้างผีขึ้นมา จนมี ผลทางรูปธรรมคือ ใช้ภาษาที่เขาพูดกันเดี๋ยวนี้ ไอ้ความโง่เป็นนามธรรม สร้างผีขึ้นมาสำหรับกลัว จนมีผลทางรูปธรรมคือกลับไปเป็นไข้ เราบอกว่า เธอก็เป็นนักเรียนเธอก็ควรจะคิดเลขเป็น เรามีอะไรบ้าง ที่ดูเราเนาะมี มือมีแขนมีขามีกล้ามเนื้อมีโลหิตมี ลมหายใจมีกำลัง แล้วเราก็มีวิญญาณ ไอ้ส่วนโครงกระดูกนั่นมีแต่ก้าง วิญญาณจะมีหรือไม่มีนั้น มันเขาไปหลอกให้ว่ามีนี่ เขาไปหลอกให้ว่าในโครงกระดูกนั้นมันมีวิญญาณคือมีผี ที่อย่างมากที่ไอ้โครงกระดูกจะมีได้ก็คือตัวโครงกระดูกกับวิญญาณมีสองเท่านั้น ที่เราในเราเนี่ยวิญญาณก็มีกระดูกก็มีเท่านั้นแหละ ยังมีอะไรอื่นอีกเยอะนู่นอีกมากมาย ถ้าสู้กันใครจะแพ้ ใครจะชนะ ใช้วิธีเลขคณิต แก้ปัญหา เด็กบางคนมันก็ยังเอาไปใช้อยู่เลย มันยังเอาไปใช้อยู่เลย ก็แก้ปัญหากลัวผี คิดโดยวิธีคิดเลข ยังได้ยินเข้าหูเด็กบางคนใช้เลขคณิตอันนี้แก้กลัวผี ขอให้รู้ว่าไอ้เรื่องผีนี่มันเป็นเรื่อง อวิชชาสร้างขึ้นมา ถ้าถามว่าทำไมพระอรหันต์ไม่กลัวผี ก็เพราะไม่มีอวิชชาแล้วมากลัวผี ไม่มีอะไรสร้างผีไม่มีอะไรสำหรับจะกลัวผีเพราะว่าหมดอวิชชา ที่เรามันยังมีอวิชชาสร้างผีขึ้นมาสำหรับกลัว กลัวด้วยอวิชชาอีก ก็เป็นโทษตัวตนโทษของความมีตัวตนอย่างอวิชชา ยิ่งกว่าธรรมดาที่ตามธรรมดาปกติ พ้นสมัยแล้วที่จะกลัวผีกันอยู่ นี่แต่หลอกให้โง่ลงไปอีกไปหาผีมากลัวกันอีก